สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้าของวันที่ สามเนาะมื้อนี้ก็มาตำบักแตงกินกับข้าวนะมื้อนี้นะเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ ครกเฮานะครับตำ ตำบักพริกแล้วนะครับต่อไปผมสิใส่บักแตงนะเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตำแบบบ้านๆนะมื้อนี้ กินตำบักแตงกับทอดปลาได้พี่น้องแซ่บๆนะมื้อนี้ ข้าวเจ้าฮ้อนๆครับยามเช้า ก็บ่เช้าปานใดดอกพี่น้อง เก้าโมง แตงหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ปลา ตัวนี้ปลาที่เราทอดไว้นะครับ แตงนะครับหน่วยหนึ่งก็ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยหนึ่งเราได้ประมาณนี้แหละครับต่อไปเราก็สิปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อใส่บักนาว น้ำปลาแดกพี่หม่ำนะครับน้ำปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล มะขามเปียก ตำ ตำแล้วเราก็สิ ซิมเด้อพี่น้องเด้อ ซิมให้พี่น้องเราเบิ่งเด้อ แซ่บบ่ จี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง ต้องเว้าหลายครับ ตักใส่จานเลยนะพี่น้องเด้อ อืมกลมกล่อมอีหลีพี่น้องบ้านเฮาเด้อ เบิ่งบรรยากาศนี่ครับเนี่ย เบิ่งบรรยากาศนะครับ กลมกล่อมอีหลี เบิ่งเห็นบ่นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับตำถั่วกินข้าวกับ ทอดปลาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าต่อไปนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถึงเป้าหมายกันทุกคนครับสวัสดีครับ